สบายดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่อง VEOVAO Channel วันนี้เราจะมา reaction คลิปของพี่ My Mate Nate วี เอส พี่เอวา ซึ่ง My Mate Nate กับพี่เอวาเอาคลิปลงมาได้หลายมื้อเนาะประมาณ สองสาม มื้อมาเบิ่งเออคือว่าคิดว่าเบิ่งแล้วมีความสุขฟินมาก ขออนุญาตเว้าไทยปนลาวไปนำเนาะแบบอินหลายอินแฮงเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งการที่แฟนคลับของทั้งสองช่องนี้ได้บอกได้คอมเมนต์เกี่ยวกับเอออาจจะเป็นแฟนกันแท้บ่คู่จิ้มในท่านหนึ่งซี่เนาะวันนี้เราจะมาลองเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยว่าเป็นยังไงเขาเขาได้คัดแต่ตอนที่อ่าที่อินนำกันมามีแต่มีแต่ซอสเด็ดๆเลยแหละมามาเบิ่งเริ่มเบิ่งกันเลยเราจะไปเบิ่งของคลิปของพี่เน็ตก่อนขออนุญาตใส่ AirPods เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปของพี่เน็ตก่อนเนาะ
วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบถังจังหวัดภูเก็ตเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผมและเอวาเป็นคนที่แอบ และเพื่อนมีเวลา สาม ชั่วโมงเพื่อหาเราให้เจอ โดยที่เขาต้องทำภารกิจสำคัญให้สำเร็จ ก่อนจะได้คำใบ้ว่าเราแอบที่ไหนบ้างทั้งจังหวัด เรามี สามสิบ นาทีที่จะแอบ พอเราแอบแล้วเราจะส่งภารกิจให้ หาเราให้เจอคุณมีเวลาแค่ สาม ชั่วโมง บ๊ายบาย โอ้เต็ม โอเค คิดว่าเราควรจะไปแอบที่ไหนดีภูเก็ตมันใหญ่มากแล้วมันชื่อดังสำหรับเที่ยวทะเลไปหาดไหม
ไปไปดำน้ำ
เออ ไปดำน้ำแอบใต้น้ำ
เออ น่าจะไม่รอด
ไปที่ที่มีคนเยอะๆ เอาสัก
เออเออ
อาหาดชื่อดังในภูเก็ตมีอะไรบ้าง
มีป่าตอง
เออป่าตอง
เออ
ถ้างั้นเราไปแอบที่หาด แล้วเราไปแบบปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว
ที่คลิปแรกผ่านไปชวนกันไปอาบเออไปแอบที่ใต้น้ำด้วยเอามาดูเอาไปเบิ่งคลิปพี่เน็ตตอนที่สองเลย
มาแล้วเปลี่ยนชุด โอ้โห โคตรดูเหมือนฝรั่งครับ
日本語大丈夫ですか？
เป็นคนญี่ปุ่น
はい、私は日本人です。
<laughs> เฮ้ยชุดโคตรได้เลย ดูไม่ออกว่ามันคือเอวา เออโชว์ซิกแพคด้วยหน่อย
นี่
เฮ้ย
work out ทุกวันค่ะ
นี่ดีเลย
อี จริง Texas boy
มาแล้วนะครับ เห็นไหมกางเกงเหมือนต่างชาติจริงๆไอ้เราภูเก็ตก็โคตรเป็นคนฝรั่งมาเที่ยว
ผ่านไปของพี่เน็ตอาจแบบไปซื้อเครื่องเปลี่ยนชุดต่างๆที่เนาะแต่ว่ายังบ่สะดวกเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปของพี่เอวาเลยตอนทำอิฐมาเริ่มไปเบิ่งคลิปทำอิฐเลย
Wish that.
ก็พ่อพูดภาษาอังกฤษผมก็อยากพูดภาษาอังกฤษพร้อม
ต่อคลิปที่สองของพี่เอวาเนาะ
นะ
First thing we have to do.
โอเคพร้อมหนึ่งสอง
So you see here, this is where the couple come here to take photo.
มันน่ารักฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง
Okay, so I'm going to propose.
โอ้โห
Oh, really?
ตั้งแต่เดทแรกเลยนะครับโอ้ยมาขอ
After knowing for like twenty minutes.
แต่งงาน
Okay, so we're going to take photo just like that.
ได้แบบไหน
Let's take like romantic photo.
เอาอันนี้ พร้อม
What?
พร้อม
What?
คลิปที่สองผ่านไปโคตรน่าฮักเลยทุกคนสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปที่สามเลย
เฮ้ยน่ารักเดี๋ยวผมใจให้ครับ
Oh, you're so sweet. He's so sweet, everyone. Thank you. Have a good day. <laughs> I feel so weird because I have to speak English when I'm Thai.
พูดไทยก็ได้
มาคลิปแรกพี่เนตก็เป็นสายเปย์เลยสายเปย์ไปเลยจ่ายค่าแรมให้เลยเนาะมาต่อคลิปที่สี่
ลูกเดียวเพราะ
Yay! Because we're broke.
ผมมีแค่นั้น
No. Okay. Here, please.
อืม
Good.
อร่อยเดี๋ยวปอนให้ครับ
<laughs>
ได้ไหม
คลิปที่สี่จบไปหวานก่อนไอติมก็คือการป้อนไอติมกันนี่แหละทุกคนสุดยอดสุดยอดมากไปต่อคลิปที่ห้า
สวัสดีครับลองได้ไหม
Orange, pineapple, strawberry.
ผมขอลองมะม่วงแล้วเอวาอยากกินรสชาติอะไรครับ
I want to try blueberry.
เอ้ยเอ้ยห้ามกินห้ามกินถ้าเราออกเดทผมต้องปอนให้ครับเฮ้ยต้องถอดแมสด้วย
Oh yes.
ป๊อป
Mm.
ได้ไหม
Your turn.
เอามาเลย
Train going into your mouth, little Nate.
อืมอร่อยไอเรามีงบน้อยเราต้องเลือกแค่รสชาติเดียว
Do you like this?
อร่อย นะ
Because because I love you, you see. I'll I'll sacrifice my money.
เอามะม่วงไหม
One mango.
ป้อนขนมกันเลยก็บอกกัน I love you คลิปที่สี่คลิปที่ห้าคลิปที่สี่จบไปเดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปที่ห้า
Do you know how to put an earring?
ผมไม่เคยใส่ตังหูให้คนอื่นมาก่อนนะพร้อมเจ็บไหม
No.
เออ
Oh, you did it! I'm so proud of you. Wait, I cannot see.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
What?
เอ้ย
Oh, it's very beautiful.
สวยครับ
Another side.
เมื่อกี้ไม่เจ็บใช่ ไหม
Ow, that hurts. I'm just kidding.
เป็นครั้งแรกของพี่เนตที่ใส่ตุ้มหูให้ผู้หญิง ว้าว เดี๋ยวเราก็จะมีอ่าการที่ว่าเขาเจ้าคอมเมนต์อหย่างต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ที่หนึ่งคือพี่เนตไปคอมเมนต์อ่าพี่เอวาเนาะเดี๋ยวเราจะขออ่านขออนุญาตอ่านเป็นภาษาไทยเลย ครั้งนี้ไปเดทแบบงบน้อย ครั้งหน้าผมจะพาไปเดทแบบสไตล์ฝรั่ง ดีไหม โอ้สุดยอดจัดไปเลยพี่เนทต่อคอมเมนต์ที่สอง ดูแล้วก็ฟินมาก อินจนอยากให้พี่เนทกับพี่เอวาเป็นแฟนกันจริงๆ คงจะน่ารักมากแน่ๆเลยค่ะ สุดยอด คอมเมนต์ที่สามคือเชียร์เชียร์ขอให้เป็นแฟนกันจริงๆ ไปเลยค่ะ ไปเลยนะ เหมาะสมกันมากๆ ต่อกันที่คอมเมนต์ที่สี่ก็คือน่าน่ารักสดใสมากค่ะ ดูแล้วแอบเชียร์จริงจังเลยค่ะ มีคลิปร่วมกันบ่อยๆนะครับ นะคะ คนดีคนน่ารักทั้งคู่เลยจากที่แบบได้ยินมาก็คือพี่เนตกับเอวาจะออกคลิปนำกันตลอด อาจจะอีกบ่โดนบ่นานเนาะต่อคอมเมนต์ที่สี่เลยที่ห้าที่ห้าเลย ดูเรื่อยๆทำให้รู้สึกดี รู้สึกว่าเอวาเป็นคนต่างชาติพี่เนตเป็นคนไทยซะแล้ว แนะนำดีเหลือเกินนี่สุดยอดสุดยอด จบไปแล้ว คือแบบที่แบบน่าฮักแบบสนุกฟุ้งฟิ้งดีคู่นี้เหมาะสมกันดีเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า เราจะมา reaction คลิปที่น่าฮักน่าฮักแบบนี้อีก ก่อนอื่นเมื่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามช่องของเราแล้วก็ดูคลิป reaction ไปตลอดม่วนๆขอบใจ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า